การกระชากยิงประตู การกระชากยิงประตูนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับผู้เล่นในตำแหน่งอะไรครับ กองหน้านะจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญในทุกตำแหน่งเพราะว่าจะทำยังไงพาบอลแล้วหนีตัวประกบนะมีกองหลัง นะเราจะต้องทำให้เร็วนะครับวันนี้ครูซิโก้จะจำลองสมมติตรงนี้เป็นคู่ต่อสู้นะครับก็สร้างความมั่นใจให้กับพวกเรานะเรา เคลื่อนที่ไปช้าๆก่อนแล้วพอถึงกลวยกระชากให้เร็วแล้วก็ยิงประตูอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวครูดูครูซิโก้ครูต้นแล้วก็ครูน้อยนะครับดูช้าๆก่อนช้าๆก่อนแล้วก็ตบข้างในปุ๊บ อ่ายิงตามตามมาฮึบฮึบชากฮึบ ยิงฮึบกระชาก ฮึบ อ่าเข้าใจยังครับ อ่าประจำที่เลยต่อแถวเลยตรงนี้เร็ว
Que som é esse, mano, que o povo tá dançando que
ฮึบอ่าเตรียมตัวไปเอาทุกคนบอลบอลอยู่ในหว่างขาเร็วฮึบ ยิงทำเร็วกว่านี้ทำเร็วกว่านี้ ฮึบ
É uma mistura de tambor, violão
ฮึบเร็วเร็ว จี้หาจี้หาก่อนฮึบ เร็วทำเร็วช้าๆก่อนช้าๆก่อนฮึบเร็วและ
metalizado.
ฮึบฮึบจี้หาจี้หากระชากฮึบ
E a gogô que não deixa ninguém parar.
อ้าวเดี๋ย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 ว
No fundo tá rolando é o som
จี้เขาหาช้าๆก่อน นะเพิ่มให้ทำเร็วเปลี่ยนที่เปลี่ยนจังหวะแค่นั้นเอง อ่ะ
balançando o chão,
อ้าวเตรียมตัวฮึบเริ่ม ฮึบฮึบฮึบเร็ว
curtindo o som do
ตามไปด้วยเฮหน่อยเฮหน่อยเร็วดังๆฮึบ
toda a massa
เร็วไปจี้หาจี้หา
do chão da praça, todo mundo
ฮึบ เร็วเร็วเร็วจี้หาฮึบ
do avião metalizado.
ดี
Que som é esse, mano,
ฮึบเร็ว
tá dançando?
เท้าหลักเท้าหลักเพชรกากฮึบ
Um som diferente que alucina,
ก้ม ดีดีดี
faz dançar,
เปลี่ยนจังหวะให้เร็วเปลี่ยนจังหวะให้เร็วฮึบ
não deixar ninguém parar.
มา อย่าชะลออย่าชะลอฮึบ
É o som que vem empurrando o avião.
งุ้มปลายเท้ากดลงเลียดๆนะงุ้มปลายเท้ากระชากกันเร็ว
É uma mistura não deixa ninguém
ตาอย่าโดดมองบอลเอ๊บกดหน่อยกดหน่อยกดหน่อย อ่า นั่นแหละยิงเขา สร้างความมั่นใจก่อน ดีมากเพชร ฮึบ
Do som do avião metalizado.
ดี ตาดูบอลตาดูบอล นั่นแหละ เร็วเร็วจี้หานั่นแหละ ฮึบเออนั่นแหละไปฮึบยิง เออนั่นแหละ ตามไปด้วยเอ๊บ
Carnaíba Produções.
การกระชากยิงประตูนะครับในการแข่งขันแต่ละครั้งจะมีจังหวะของฟุตบอลมีช้าเร็วนะครับแต่ในการเข้าทำประตูเราจะช้าไม่ได้เพราะว่ามีคู่ต่อสู้ตามมาฉะนั้นในการฝึกแต่ละครั้งเด็กๆนะครับจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่าเราจะต้องหนีตัวประกบให้ได้แล้วก็ยิงประตูให้แม่นยำนะครับ
Lá no fundo tá rolando, é o som que vem empurrando o avião.